มาเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป
มีอะไรโทรมาหาเนี่ยตาออสกำลังจะมาหาที่อยู่อยู่
วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดู เอ่อธรรมชาติอยู่แถวต่างจังหวัดครับท่านผู้ชมครับดูนี่บ่อน้ำ
เออ โอเคเดี๋ยวไปตัดไม้ให้ตาออสก่อน
หน้าฝน บ่อน้ำเต็มเลยครับนะน้ำ
ครับ
ดูป่า
ครับพี่นายแค่ข้าวอยู่ ครับครับเดี๋ยวบอกให้ขอบคุณครับครับผมครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ป่าไม้เราเดินดูป่ากันครับท่านผู้ชมดูเขียวก็จีดี แต่วันนี้เราจะไปดู กอไผ่ว่ามีหน่อไม้หรือเปล่าตอนนี้กำลังเข้าป่าครับท่านผู้ชม ครับ ป่าจริงๆรกรกมาก เดินไปมันจะเหยียบคองู
ไม่ลบแต่แยกป่าเนอะ
อืมนี่ครับท่านผู้ชม ผมวันนี้คลิปนี้พาท่านผู้ชมมา เดินลุยป่าลุยสวนลุยทุ่งนา ดูธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมแล้วดู วิวทิวทัศน์ ปลูกข้าวตอนนี้ข้าวกำลังเขียวขจี น้ำเริ่มจะมีแล้วท่านผู้ชมนะครับ แต่มันก็มีน้อยถึงฝนจะตกแต่น้ำก็ยังมีน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวดูเราไปดู อ่า อ่ากอไผ่กันว่าไผ่มีมีหน่อไม้หรือเปล่านะไป ตามตามไป แหม แต่มันก็สุดยอดตอนนี้เขา กำลัง ตัดตัดต้นไผ่เยอะ ดูครับ กอไผ่ แต่ไม่รู้ว่า จะมี หน่อไม้หรือเปล่า มีกอไผ่ก็น่าจะมีหน่อไม้นะท่านผู้ชม นี่ครับ หน่อไม้ก็พอมีอะแต่ว่าหน่อไม้อาจจะเล็กนิดนึงมีน้อยไปหน่อยเนี่ย
ล้ำหน่อยล้ำแง่ไปเลยนะ หักไปแล้วนะน้องใหม่หักไปให้แล้ว
เออ เดี๋ยวต้นยาว
อ๋อไม่ล้ำไม่สวยนี่
เออเอาเถอะลำไหนลำเล็กลำน้อยตัดไปเถอะ นี่ครับท่านผู้ชมนะ มีหน่อไม้ขึ้น นี่ธรรมชาติจริงๆหน่อไม้สองหน่อ ดู ในป่าในเขาในดงในดอย ครับท่านผู้ชม กอไผ่ หน่อไม้ตัวนี้หน้าฝน หน่อไม้กำลังออก เดี๋ยวเรา ตัด ตัดกอไผ่ กับในเมืองกัน แต่ไม่รู้มันมันคงจะไม่มีอะไรเขาเรียกวุ้นมะพร้าว วุ้นไม้ไผ่ ไม้ไผ่แบบนี้คงไม่น่ามีฮะ วุ้นไม้ไผ่ ไม่มี พี่ยุทธเอาจะลำเท่านี้พอไหมพี่ยุทธลำเท่านี้พอ ลำเล็กกว่านั้นไม่เอา
ลำเล็กแข็ง
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูกอบ ต้นกล้วยโห จะหากล้วยด่างไม่ไม่น่ามีครับผู้ชม <laughs> กล้วยด่างแถวนี้ต้นละแสนไม่น่ามีนะ เนี่ยโอ้โห ต้นกล้วยสูงมาก ดูดูนะ สี่เมตรแล้วต้นกล้วย กล้วยหอม หืมสูงจริงครับท่านผู้ชม ดูสิ เห็ดมันก็ไม่น่าจะมีนะหน้าฝนน่าจะมีเห็ด แต่แถวนี้ไม่น่ามีเห็ด นะครับ กล้วยน้ำว้าเครือเล็กติดหนึ่งไม่ค่อยงาม มันครับหนึ่งเครือหนึ่ง ต้นมะขาม ในป่าในเขา ในป่าจริงอะ วันนี้คลิปนี้ผมพาท่านผู้ชม มาลุยป่าจริงๆนี่คือป่าจริงๆครับ มีป่ามีทุ่งนาธรรมชาติ กอไผ่ นี่ครับ ยอดกฐิน ยอดกฐินริมรั้วนะฮะ กฐินก็งามน่ากิน ครับท่านผู้ชมกินกับ ขนมจีนอืมอร่อยมาก ทุ่งนาป่าเขาลำเนาไพร นานๆได้ผจญภัยทีดูแล้วเขียวชุ่มตา ชื่นตาชื่นใจ นะครับทุ่งนาก็เขียวก็จี ดูสอง สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่ตัดกอไผ่ <laughs> เดี๋ยวเรา ชมไปเพลินๆ ต้นยาวๆ เอ๊ะพิยุทธมัน ไอ้นี่มันเหมือนกับไผ่มันตันใช่ไหมตันป่ะไผ่ร่วงแล้วมันไม่น่าตันนะ นะ
ตันก็มีตันก็มี
ไม่ผมว่าไม่น่าจะตันนะน่าจะ เอาที่มันเป็นป่องๆอ่ะเอาที่มันกลวงๆอ่ะ
ลำไม่สวยลำ
ไม่ไม่ไม่มีเลื่อยมีเลื่อยไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องเอาสวยเดี๋ยวผมก็จะไปทอนทอนออกตัดออก ถ้า ท่านพอใส่รถได้อะ ไม่ต้องไปเอาสวย
เรายาวไปก่อน
เออเดี๋ยวไปตัดที่นู่นอ่ะมีเลื่อยมีเลื่อยป่ะ
นี่
เออเดี๋ยวเลื่อยไปไปตัดเอา เลาะเลาะเลาะ นี่ครับ เรามาจากในเมือง เราก็มาหาไม้ไผ่แถวต่างจังหวัด สวยๆงามๆของ ของเราไม่ต้องไปซื้อครับ มีเป็นกกอตัดได้ตามใจชอบ แต่ก็มีความเกรงใจของเจ้าของเขาบ้างนะ <laughs> อย่าไปตัดเยอะ เขาก็เก็บไว้ใช้เหมือนกัน นะครับ สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่เจ้าของพื้นที่เป็นคนตัดให้ ต้องขอขอบคุณ เจ้าของพื้นที่ทั้งสองคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูป่าดูเขา ไม่มีประโยชน์หรือมีประโยชน์ แต่ผมว่าก็ให้ความเพลิดเพลินเจริญตาเจริญใจแก่ทุกท่านผู้ชม ที่นั่งอยู่ที่บ้าน คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ